จีน ฟื้นจริง หรือแค่ภาพลวง หลังหลายแบรนด์ตะวันตกเริ่มเห็นยอดขายโตผู้บริหารบริษัทชาติตะวันตกเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของการใช้จ่ายของผู้บริโภคในจีนหลังซบเซามานานแบรนด์ใหญ่อย่าง Estée Lauder LVMH และ Adidas ต่างรายงานยอดขายที่เติบโตขึ้นในไตรมาสล่าสุดวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ฉุดรั้งความเชื่อมั่นและการบริโภคโดยรวมแม้จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ผู้บริหารส่วนใหญ่ยังคงมีท่าทีระมัดระวังและมองว่าการฟื้นตัวเต็มที่ยังต้องใช้เวลาผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่จากชาติตะวันตกท นี่ดำเนินธุรกิจในจีนเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของการจับจ่ายใช้สอยในตลาดหลังจากที่ซบเซาต่อเนื่องมานานแม้ว่าภาพรวมจะยังคงมีท่าทีระมัดระวังอยู่ก็ตามสเตฟานเดอลาฟาวรี ซี อี โอ ของ Estée Lauder ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าตอนนี้เริ่มมีแรงขับเคลื่อนบางอย่างตลาดเริ่มกลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้งปีนี้เขาเดินทางไปจีนถึงสามครั้งเพื่อดูแลหน่วยธุรกิจสำคัญที่จำหน่ายแบรนด์หรูเช่นลาแมทอมฟอร์ดบิวตี้และอีลาโบนอกจากนี้เขายังเพิ่มการใช้งานศูนย์วิจัยในเซี่ยงไฮ้และขยายร้านค้าแบบป๊อปอัพในไห หนานซึ่งปัจจุบันมีจำนวนผู้เข้าชมมากกว่าช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วอย่างไรก็ตามเขาแสดงความระมัดระวังและยังไม่กล้าประกาศว่าตลาดจีนฟื้นตัวเต็มที่โดยย้ำว่าเรายังต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายบริษัทจากอเมริกาเหนือและยุโรปก็เริ่มเห็นผลลัพธ์เชิงบวกในตลาดจีนเช่นกันตัวอย่างเช่นยอดขายของ Estée Lauder เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสล่าสุดขณะที่ L'Oreal เติบโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ด้าน LVMH ก็ชี้ว่าจีนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของการเติบโตในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสินค้าแฟชั่นและเอ เครื่องหนังขณะที่ Adidas มียอดขายเติบโตในระดับเลขสองหลักและ Crocs มียอดขายพุ่งสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามบทวิเคราะห์ของ Bloomberg เผยว่าการเติบโตของยอดขายเหล่านี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากฐานตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ค่อนข้างต่ำเนื่องจากเศรษฐกิจจีนอยู่ในช่วงภาวะเงินเฟ้อต่ำที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยิ่งไปกว่านั้นวิกฤตการณ์ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังซ้ำเติมให้การบริโภคซบเซาลงไปอีกหลังจากที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเริ่มได้ผลน้อยลงทั้งแบรนด์หรูและแบรนด์ทั่วไปแบรนด์แมสในจีนต่างประสบปัญหายอด ขายลดลงในสินค้าหลากหลายประเภทตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวไปจนถึงกระเป๋าและเบียร์ขณะเดียวกันการแข่งขันด้านราคาและโปรโมชั่นก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมากแม้ว่าทางการจะเคยเรียกร้องให้ยุติการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมก็ตามทางการปักกิ่งประกาศแผนจะเร่งกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้าเพื่อลดการพึ่งพาการส่งออกแต่ภารกิจนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเนื่องจากตลาดแรงงานยังคงมีความไม่แน่นอนและวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่มีแนวโน้มคลี่คลายมิเชลเชงหัวหน้าฝ่ายวิจัยผู้บริโภคเอเชียของ Goldman Sachs กล่าว ว่ายังต้องจับตาดูว่าการฟื้นตัวนี้จะยั่งยืนหรือไม่เพราะความมั่งคั่งและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจีนยังคงผูกติดอยู่กับภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตอนนี้ยังอ่อนแออยู่มาก แม้ว่าผู้บริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งจะเริ่มมองตลาดจีนในแง่ดีขึ้นแต่พวกเขาก็ยังคงเตือนว่าการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนในระยะยาวยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นผู้บริหารของ LVMH แจ้งแก่นักลงทุนเมื่อเดือนตุลาคมว่าแบรนด์ในเครือทั้งหมดมีพัฒนาการที่ดีในจีนโดยเฉพาะลุยส์วิตอนซึ่งเพิ่งเปิด flagship store ขนาดใหญ่ในเซี่ยงไฮ้พร้อมทั้งมีรานอ หาหารและนิทรรศการศิลปะภายในร้านเซซิลคาบานีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ LVMH กล่าวกับนักวิเคราะห์ว่าจริงอยู่ที่วิทอนฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งมากแต่เรามองว่ายังต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าตลาดจีนโดยรวมจะกลับมาเต็มที่สำหรับ Adidas ซี อี โอ บียอน กูนเดนกล่าวว่าค่อนข้างความพอใจต่อทิศทางธุรกิจในจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสินค้ารองเท้าบาสเกตบอลที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในด้านนิโคล่าฮิโรนิมุส ซี อี โอ ของ L'Oréal เตือนนักลงทุนไม่ให้ตื่นเต้นกับตัวเลขมากเกินไปแม้จะยอมรับว่าเห็นสัญญาณความเชื่อน อ่อมั่นของผู้บริโภคจีนที่ดีขึ้นเล็กน้อยและตลาดเริ่มมีเสถียรภาพโดย L'Oréal มียอดขายเติบโตในหลายช่องทางโดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าหรูหราเขากล่าวสรุปว่าผมยังระวังเรื่องตลาดจีนอยู่เสมอแต่โดยรวมแล้วตอนนี้ตลาดกลับมาอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกอีกครั้ง